หัวลมแก้อะไรทั้งหลายใช่ไหมครับไอ้นั่นยังไม่มีการพิสูจน์ทางการแพทย์เลยพิสูจน์ทราบทางด้านการแพทย์ปัจจุบันเริ่มเข้ามาสู่การพิสูจน์เรารู้ว่าผักมีมากกว่าคุณค่าทางอาหารเขาเป็นยาด้วย เป็นยาที่เราไม่ต้องซื้อถ้ากินได้ถูกต้องแล้วจะไม่มากเกินไป อันนี้เราต้องชื่นชมบรรพบุรุษ พิสูจน์ด้วยชีวิตแต่ไม่ได้พิสูจน์ด้วยการปฏิบัติการซึ่งตอนนี้เราต้องการคำตอบทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะช่วยให้ทุกคนเชื่อถือมากขึ้นครับ
ถ้าการขับเคลื่อนครั้งนี้สำเร็จเนี่ยนะคะจริงๆกระบวนการที่หลังจากตรงนี้มันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เยอะมากมันจะเป็นการรวมพลังกันทั่วประเทศแล้วนะคะคือถามว่าสถาบันโภชนาการเนี่ย ตรงส่วนตรงนั้นเนี่ยโอ้โหแค่เราคงทำไม่ไหวแต่มันต้องมีเครือข่ายที่มันกว้างขวางไปกว่านั้นหรือบางครั้งถ้ามันมีนโยบายออกมาเลยนะคะอย่างเรายกตัวอย่างว่ายกตัวอย่างเอาจุดง่ายๆก่อนเล็กๆก่อนสมมุติมองว่าเอาแค่พื้นฐานในระดับโรงเรียนก่อนว่าคุณจะต้อง มีการจัดหาผักผลไม้ที่ปลอดภัยให้กับเด็กถ้าเป็นนโยบายออกมาแบบนี้แปลว่าผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดต่างๆต้องมานั่งคุยกันแล้วเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาที่ต้องรับนโยบายตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการได้มาจะทำยังไงซึ่งผักปลอดภัยผลไม้ที่ปลอดภัยทำยังไงเด็กถึงจะรับประทานได้ผักในรูปแบบไหนใช่ไหมมันก็เริ่มมีงานวิจัยเข้ามาแล้วผักในรูปแบบไหนที่เด็กจะรับประทานได้เอาไปผัดผักเขียวอืออย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่เด็กไม่ชอบใช่ไหมแปลว่าถ้าเอาเป็นผักที่มันสีอ่อนหน่อยนะรสชาติไม่ได้ขมมากนะเอาไปต้มแต่ทำให้ผักทำให้เด็กคุ้นเคยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีทางเลือกให้เด็กที่ค่อนข้างหลากหลายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือพอมันมีนโยบายปั๊บเนี่ยในทางปฏิบัติมันเริ่มมาแล้วพอมันมีปัญหามีอะไรเขาก็จะมาคุยกันแล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีทั้งงานวิจัยทั้งมีการรณรงค์มีอะไรตรงนั้นน่ะมันจะตามมาแต่มันจะกลายเป็นการทำงานที่มันถูกแบ่งชิ้นงานออกไปแล้วเป็นความรับผิดชอบของอาจจะเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่เข้ามาร่วมหรือแม้แต่ทุนวิจัยทุนอะไรที่จะลึกซึ้งในเรื่องของเราอยากรู้ว่าผักผลไม้ไทยอะไรบ้างที่มันกำลังจะสูญหายไปแต่คุณค่ามันยังดีอยู่ทำยังไงเราถึงจะพัฒนาพันธุ์ให้มันกลับมาให้มีอยู่ได้อีกตรงนี้มันก็จะเริ่มมีอย่างเงี้ยเกษตรอาจจะรับตรงนี้ไปสมมุติจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้คนบริโภคได้ง่ายขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องของ food stylist และเอกชนอาจจะเข้ามาแล้วใช่ไหมคะอะไรแบบนี้มันก็จะมีไอเดียมีแนวคิดอะไรแต่พอเหมือนกับว่าพอมีนโยบายปั๊บทุกคนจะเข้ามา ภาคส่วนหลายๆหลายๆส่วนจะเข้ามาถ้าไม่เป็นนโยบายมันก็เหมือนกับต่างคนต่างทำทำแล้วก็จบกันไปแค่นั้นไม่มีทางออกก็จบนักวิชาการทำจบอยู่แค่นี้รู้ว่ามีประโยชน์ คนไม่ทานจะทำยังไงใช่ไหมคะไม่มีใครลุกขึ้นมาจับมือกันทำแต่ถ้าเป็นนโยบายทุกคนมาคุยรวมกันเราคาดหวังนะคะว่าอยากให้เป็นแบบนั้นเราถึงอยากให้เป็นนโยบายที่จะสนับสนุน
ถามว่า คนเราเกิดมาผลสุดท้ายคือความตาย แต่การจะอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี มันไม่ใช่เงินนะคะ มันคือการกินเป็นอยู่เป็นและคิดเป็น ถ้าเรากินเป็นอยู่เป็นและคิดเป็น เราก็จะอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี ถามว่าถ้าเราอายุแค่ 40 กว่าๆเราต้องป่วยนอนอยู่บนเตียง หรือต้องเปลี่ยนไตล้างไตต้องไปนั่งเจาะเลยคะถ่ายเลือดทุกอาทิตย์ นั่นคือคุณภาพชีวิตที่เราต้องการกับให้เกิดขึ้นกับประชากรไทยหรือเปล่า หรือ เราสามารถอยู่ได้นาน แต่ลูกหลานเราป่วยให้เรารักษาพยาบาลหรือตายก่อนวัยอันควร อันนั้นคือคุณภาพชีวิตที่เราต้องการหรือเปล่า นั้นถามว่ายุคสมัยของใครคือยุคสมัยของคนนั้น ถ้าเราไม่เริ่มอะไรที่จะทำให้ยุคสมัยของเราและอนาคตที่เกิดขึ้นดีขึ้น จะไปเริ่มเมื่อไหร่
คิดดูสิขณะนี้ ลูกหลานของ คนไทยส่วนใหญ่เข้าเมืองไหม เข้าเมืองเข้ามาทำงานในเมืองเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีอาชีพทำแบบแต่ถ้าหันกลับมาปลูกผัก ผลไม้ ที่ทุ่งเราที่นาเราที่สวนเรา ลูกหลานก็จะกลับไป ความอบอุ่นของครอบครัวก็จะตามมานะลูก เจอพ่อเจอแม่เจอปู่ย่าตายายก็จะกลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นผลที่จะกระทบที่จะตามมาในเชิงบวกครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวาระในการประชุมจะจบสิ้นลงไป ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆได้แยกย้ายกลับไปปฏิบัติภารกิจในแต่ละหน้าที่ของตนสตางค์เชื่อครับว่าหลังจากการระดมพลระดมความคิดช่วยกันนะครับในการผลักดันให้นโยบายในการบริโภคผักและผลไม้เกิดขึ้นจริงได้นั้นถ้าเกิดว่านโยบายในครั้งนี้สามารถเป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริงคุณผู้ชมครับเราเชื่อได้ว่าคนไทยจะมีสุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอนและในวันนี้นะครับสตังขอลาไปก่อนพบกันใหม่ภัตตาคารบ้านทุ่งทำนานถ่านไฟเก่าที่เราไม่เคยเก่าในเรื่องของหัวใจที่จะรักในความเป็นไทยนะครับสวัสดีครับ ก่อนจะจากลาสตังขอสรุปรายงานให้คุณผู้ชมทราบว่าในที่ประชุมนั้นมีการเสนอชื่อให้สตังเข้าร่วมดำเนินการเสวนาในวันประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 4 สตังอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปรับฟังเรื่องราวดีๆแต่คงทำไม่ได้เพราะว่าในส่วนของงานนั้นมีการเข้มงวดบุคคลที่ต้องผ่านการลงทะเบียนแจ้งรายชื่อไว้เท่านั้นแต่ไม่เป็นไรครับถ้าใครอยากจะเจอเรื่องราวดีๆสตังมีเรื่องเด็ดมาบอกอีกหนึ่งงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้สตังได้ถูกเชิญให้เป็นพิธีกรในการดำเนินงานเสวนาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้กับงาน Green Fair ครั้งที่ 5 นะครับ งานกรีนแฟร์เป็นงานสีเขียวที่ปริบานจากการชักชวนผู้คนในธุรกิจสีเขียว และชุมชนสีเขียว มาเข้าร่วมวิถีสีเขียว เพื่อให้เกษตรอินทรีย์เติบโตและเป็นที่รู้จักมากขึ้น นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมา ได้มีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์อินทรีย์และผลิตตลาดสีเขียวชุมชนขึ้นทุกปี เพื่อเป็นช่องทางของการสื่อสาร เป็นตลาดทางเลือกให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการสินค้าสีเขียวได้พบปะกับผู้บริโภคโดยตรงได้บอกเล่าและนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความใส่ใจในกระบวนการผลิต การแปรรูป ทั้งยังช่วยผู้ประกอบการร้านกรีนอิสระได้เข้าถึงสินค้าสีเขียวใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น รวมถึงพื้นที่แห่งใหม่ในการเรียนรู้ด้านกิจกรรมสาธิต วงสนทนา เวิร์คคาเฟ่สนทนาก่อปัญญา ซึ่งในปีนี้จะเป็นการจัดงานกรีนแฟร์ครั้งที่ 5 ภายใต้คำขวัญที่ว่าพลังรัก ความรักเปลี่ยนแปลงโลกได้ คุณผู้ชมครับ พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆ มากมาย ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ณ ลานคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วอย่าลืมนะครับ ไปเชียร์ไปให้กำลังใจเรื่องราวดีๆกัน ไปพบกับสตางค์และทีมงานภัตตาคารบ้านทุ่งได้ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ อย่าพลาดนะครับ